ช่อง YouTube นายต้นกล้า มาแล้วครับ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ติดตามแล้วกดหม้องรูปกระดิ่ง แล้วสิมีคำว่าทั้งหมดให้พี่น้องกด เพื่อจะบ่ให้พลาดคลิปทุกๆคลิปที่นายต้นกล้าลงครับ มีเทคนิคการเลี้ยงวัว ควาย และสัตว์หลายประเภท พร้อมด้วยเปิดราคาวัวที่น่าสนใจ
มื้อนี้มีบุญมีงานไอสิพาคนงามไปเบิ่งหมอลำซิ่ง
มีบริการ รับส่งฮอดบ้านฮอดเรือน บวกค่าจัดส่งเพียงกิโลละ 15บาทติดต่อเบอร์โทร
ส่วนตัวอายมันก็เป็นคนจริง บ่เคยสิถิ่มแม่นผู้สาวหลายคน แต่อาย
0644867066 ไปชมคลิป
มันเป็นคนจนมีผู้สาวหลายคนแต่มีรถคันเดียว
กันได้เลยครับ
ขายงัวแม่ลูก ในราคา 85,000 บาทครับ ในราคา 85,000 บาท แม่ท้องแล้ว นะครับ1เดือนกับอีก4มื้อไปชมคลิปรายละเอียดได้เลยครับ กราบสวัสดี FC แฟนคลับนายต้นกล้าสุขุสุขคนครับวันนี้มี งัวโคมแม่ลูกครับในราคามิตรภาพมาให้เกษตรกรได้รับชมกันครับ เนี่ย บอกไว้ก่อนครับเปิดในราคามิตรภาพอีหลีครับแม่ท้อง1เดือนกับอีก4มื้อครับ โคมตัวกับพ่อบามันเลือดที่ค่อนข้างดีนะครับเป็นบามันแดงโบดเลยครับโบดชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นมั่ว หูโบดนะครับสีโทนแดงนะครับสมแดงนะครับ เปิดในราคายกคู่นะครับยกโคมแม่ลูกนะครับลูกตัวผู้นะครับแต่ลูกก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับพี่น้องครับเปิดในราคาเกษตรกรเอาไปเลี้ยงอีหลีครับ ท้องนะครับพี่น้องครับท้อง1เดือนกับอีก4มื้อนะครับเนี่ย มีพ่อคุมฝูงด้วยนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งกันนะครับลูกเชื่องครับพี่น้องครับเนี่ยลูกอนาคตพ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับเนี่ย หนังหนาสายใหญ่นะครับพี่น้องครับเนี่ยเปิดในราคาแม่ลูกนะครับ สีสันดีครับพี่น้องครับมีหนามมีนวลชัดเจนมั่วบ่ส้มบ่จอยครับพี่น้องครับ เนี่ย งามบ่ครับเขากอมสวยเลยนะครับเนี่ยใบหน้าติดโบสครับพี่น้องครับเนี่ยขอบตาติดโบสใบหูโบสนะครับไข่ดำด้วยนะครับอนาคตดีเลยนะครับ สวยป่ะครับพี่น้องครับ ลูกไส้เขานะครับแจกลูกสวยมากพี่น้องลองจินตนาการให้เป็นตัวแม่บ้างครับพี่น้องครับ ว่ามั่วตัวนี้แจกลูกงามปานใดนะครับ เนี่ยไข่ดำอนาคตพ่อพันธุ์นะครับเนี่ยแข้งขาโบดนะครับ หำได้องศาดีนะครับ สามารถเฮ็ดพอคุ้มฝูงหรือว่าพอพันธุ์แลนทับได้ครับพี่น้องครับเนี่ย กระดูกใหญ่นะครับพี่น้องครับกระดูกใหญ่แข้งขาดีนะครับห่วย แข้งขาดีนะครับ ลำเนื้อลำโตยาวเนื้อหนังหนาดีครับพี่น้องครับ โอ้โห สวยมากนะครับลูกเขา งามบ่ครับพี่น้องครับส่วนสูงกับประมาณสักเมตรนะครับเมตรนี้นะครับราวๆนี้ ส่วนลูกนะครับแม่ก็ท้อง1เดือน1เดือนกับอีก4มื้อนะครับ ไปหนางามบ่ครับพี่น้องครับเนี่ย โอ้โห แม่เขาครับ ลักษณะลึงสวยนะครับมีสีเต้านมนะครับแล้วก็ ท้องลักษณะแอ่งใหญ่ดีครับพี่น้องครับ โพนใหญ่นะครับภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าโพนใหญ่นะครับ เขาสวยมั่วแบบนี้ให้ลูกงามครับแม่ใบหูติดโบสเนี่ยหนังหนาซาใหญ่มีสีเต้านมชัดเจนครับนมสวยนะครับ สวยบ่ครับอย่าให้ตัวได้ครับเบิ่งความชัดเจนของพันธุกรรมครับนี่ ลำเนื้อลำตัวยาวนะครับ กล้ามเนื้อที่ว่าใส่ได้ครับ เชื่อง ไอ้ลูก ไอ้ลูกเนี่ยเห็นบ่งามบ่ครับ เนี่ยลูกชายครับ โอ้โหลูกหล่อมากครับ แม่เชื่องจับได้บายได้ครับเปิดค่ามิตรภาพครับพี่น้องครับ สวยงามบ่ครับแผ่นหลังกว้างนะครับลำเนื้อลำตัวยาวดีนะครับ สีสัน โดดเด่นครับพี่น้องครับในลูกไส้ครับ โอ้โห ไส้หล่อมากครับพี่น้องครับ หล่อมาก สีเหมือนกันเปรียบครับพี่น้องครับเนี่ยอยากลูกสวยมากนะครับ ที่จริงอยากจูงพี่น้องเห็นทั้งนอกนะครับเห็นทั้งนอกสีใหญ่แห้งนะครับส่วนสูงแม่กับประมาณ140นะครับ พี่น้องเบิ่งกระดูกกระเดี่ยวครับ เบิ่งสีเบิ่งสันครับมั่วมีแววไปทางหน้าประมาณนี้ครับ เพียงพี่น้องโทรมาครับ0644867066ครับ0644867066เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับหรือว่าเกษตรกรอยากได้มั่วไปเลี้ยงเอาลูกเอาเต้านะครับอนาคตยังไกลครับสีสันโดดเด่นดีครับพี่น้องครับเนี่ย ซื้อ2ได้3ครับ ซื้อ2ได้3นะครับเนี่ยตัวนี้ก็ไปสามารถเฮ็ดพ่อคุ้มฝูงได้ตัวนี้ออกมาตัวแม่ก็เฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ไปอีกนะครับเนี่ยซื้อแบบนี้ครับซื้อแล้วคุ้มเลยครับเนี่ย สีสันดีป่ะครับพี่น้องครับ เนี่ย สีสันดีเลยนะครับของดีของงามมาฝากเกษตรกรนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งพ่อพันธุ์บ่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้เบิ่งพ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์ที่ผสมไว้1 เดือนนะครับ ใหญ่นะครับประมาณสักตันทัวนะครับ แต่เขานอนนี่ไอ้โบ้เนี่ย สวยไหมครับผสมกับพ่อนี่ไหมครับ ใหญ่มากนะครับตัวนี้ใหญ่มาก เนี่ย เขานอนซะงั้น <coughs> นี่ครับ แม่เขากกหางใหญ่เครื่องโบสครับพี่น้องครับเครื่องโบสกกหางใหญ่นะครับ เนี่ยสวยงามป่ะครับ เกษตรกร เอาไปเลี้ยงในบ่ผิดหวังครับพี่น้องครับ หัวโพนใหญ่นะครับหนังหนาซาใหญ่พันธุกรรมดีนะครับลำเนื้อลำตัวยาว นะครับ เนี่ยจิ้มโบสนะครับจิ้มสวยเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เดินปกติครับพี่น้องครับ เนี่ยสวยงามป่ะครับ มันถ่ายง่ายดีครับ สีสันอลังการเลยครับ ไอ้ลูก ไอ้ลูก เชื่องครับย่างหาตะคนครับพี่น้องครับ ลูกก็รอนะครับอนาคตดี เอาพี่น้องสนอกสนใจโทรมาสอบถามได้ครับหรือว่าพี่น้องอยากได้หมอผสมเทียมก็ยินดีรับใส่พี่น้องครับ0644867066ครับพี่น้องครับ0644867066เปิดขายยกคู่ยกโคมนะครับในราคามิตรภาพนะครับอยากให้เกษตรกรได้ ใช้ของดีนะครับ เนี่ย ชัดเจนบ่ครับความงามนะครับ วัวงามคู่เลยครับพี่น้องครับซื้อ2ได้3นะครับ เอาไปอนาคตตัวนี้ก็ อีกจักปีกว่าๆก็สิได้ทับนะครับ ตัวนี้ปีกว่าๆก็สิได้ลูกเขาสาวก็ 3-4 เดือนแล้วครับ 3-4 เดือนตัวนี้ก็ได้ทับอีกนะครับโอ้พี่น้องครับความคุ้มนะครับอยู่ตรงนี้ครับซื้องัวให้ซื้อแบบนี้ครับ ลักษณะของมือใหม่นะครับหรือว่า ผู้ใดที่อยากได้งัวไปเลี้ยงเอาแนวนะครับ เนี่ยงามบ่ครับ เชื่องน้ำครับพี่น้องครับให้จับให้บายนะครับ สวยงามมากนะครับ ส่วนสูงประมาณ140ครับเนี่ยสีสันดีนะครับ เนื้อหนังดีนะครับ ผู้ใดได้ไปก็สิยินดีนำอยู่นะครับ ยินดีด้วยเลยนะครับ โคนใหญ่นะครับนมสวยนะครับบ่ใหญ่เกินไปนะครับนมลักษณะแบบนี้ลูกกินดีเลยนะครับ ไม่มีปัญหาครับนี่ กินฟางกินเฟี้ยงเก่งครับพี่น้องครับ มีอะไรก็กินอันนั้นแหละพี่น้อง นี่ สวยงามบ่ครับ ยินดีรับส่งพี่น้องนะครับ 0644867066ครับพี่น้องครับ0644867066รับส่ง พี่น้อง ทั่วประเทศนะครับบวกค่าจัดส่งเพียงกิโล15 บาทนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรครับอำลาพาจากพี่จากน้องสวัสดีครับ